คนจะรวยช่วยไม่ได้ เปิดอาณาจักรบี้ เดอะสกา ขับรถทองทำงานแค่ 10 ปีมี 500 ล้าน หลายคนคงต้องรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับบี้ เดอะสกา อดีตเด็กต่างจังหวัดที่ตั้งหน้าตั้งตาย้ายเข้ามาเรียนในเมืองกรุง เพื่อใฝ่ฝันว่าจะมีชีวิตการทำงานที่มั่นคง ก่อนชีวิตพลิกขั้นสุด เมื่อเริ่มผันตัวเข้าสู่วงการยูทูบเบอร์ ถึงตอนนี้บริษัทมีมูลค่าถึง 500 ล้านบาทไปแล้ว ซึ่งวันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านไปเปิดชีวิตบี้ เดอะสกา พร้อมฟังเปิดใจล่าสุดว่าชีวิตกว่าจะมีทุกวันนี้ผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งในบ้านเข้ามาก็จะเจอกับรถสปอร์ตเปิดประทุน ซึ่งคันนี้ซื้อไว้นานแล้วเพราะตอนแรกๆ เราอยากได้รถที่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จหลังมีบริษัทแล้ว พร้อมโชว์รถป้ายแดงสีทองอีกคัน ไว้รองรับพ่อแม่ ท่านจะได้สะดวกสบายมาหากันบ่อยๆ อดีตเคยนั่งซ้อนกันในรถก็เคยมาแล้ว ทั้งนี้เจ้าตัวยังเล่าต่ออีกว่า ตอนเด็กๆอาศัยอยู่ในต่างจังหวัด บ้านฐานะปานกลาง พ่อเป็นอดีตผู้จัดการธกส.แม่เป็นครู เจ้าตัวเรียนคอมพิวเตอร์ ฝันอยากเป็นแบบบิลเกต เพราะอยากรวย อยากสร้างอะไรให้กับโลกบ้าง ระหว่างทำงานบริษัทเป็นโปรแกรมเมอร์ ก่อนผันตัวเข้าสู่วงการ YouTube ในการเป็นยูทูบเบอร์ พอทำคลิปเซอร์ไพรส์เพื่อนอยากให้เพื่อนอารมณ์ดี ตอนทำคลิปแรกๆก็เริ่มมีเงินเข้ามาเยอะกว่างานประจำ มีเต้นเพลงพี่บี้สุกฤษฎิ์ เคยไปเจอพี่บี้ในรายการด้วย แต่พอตั้งใจทำไปกว่า 6 เดือน Subscribe ดันยอดไม่ขึ้น วันนั้นในวันที่เงินแทบหมด เกือบสิ้นไร้หนทาง ดันไปเปิดเก๊เจอเงิน 1,000 บาท เป็นเงินแต๊ะเอียของแฟน แต่โชคดีดันมีแฟนเพจส่งคลิปเพลงมาให้ล้อ เพลงกังนำสไตล์ เลยไปถ่ายคลิปใครอยากมาเต้นกับเรา ใช้เงินนั้นมาเป็นค่าเดินทาง คนดูเยอะ วันแรกประมาณ 300,000 ชีวิตหลังจากนั้นก็มีคนชวนไปออกรายการ มีงานโชว์ มีสปอนเซอร์ sub ขึ้นมาเรื่อยๆ เก็บเงินเปิดบริษัท กว่าจะแสน sub ใช้เวลา 5 ปี จากนั้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ล้าน sub เร็วมาก มีทำหลายรายการ ถามว่าชีวิตก่อนหน้านี้เคยโดนดูถูกบ้างไหม บี้เผยว่ามีช่วงแรกๆมีคอมเมนต์ สิ่งที่เราทำบ้าๆบอๆไร้สาระ ปัญญาอ่อน สงสารพ่อแม่ เราก็แค่ทำคลิปตลกๆไม่ได้ทำอะไรเสียหาย เขาไม่เข้าใจ และมีญาติผู้ใหญ่ของเพื่อนๆไม่เข้าใจยูทูบเบอร์ทำงานอะไร งงไปหมด เลยตั้งบริษัทบอกว่าทำโฆษณาออนไลน์ซะเลย จะได้ไม่มีใครมาตั้งข้อครหาอีกส่วนเรื่องงาน ตอนนี้มีช่องทำหลายอย่าง มีลงทุนในกองทุน เพื่อจัดการเงินในอนาคต มุมมองใช้เงินจะใช้เงินก้อนใหญ่เป็นเครื่องเตือนใจว่าเราประสบความสำเร็จ อย่างการมีรถ มีบ้าน จะซื้อสิ่งที่ได้ประโยชน์คุ้มที่สุด นาฬิกาไม่ได้มีหลายเรือน จะราคาสูงแต่ใช้ไปตลอด สำหรับคติประจำใจอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ ถ้าอยากเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ต้องลงมือทำ มีโอกาสทำเงินแบบออนไลน์เยอะมาก ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังอยากจะทำด้วย หวังว่าทุกคนจะมีแรงบันดาลใจ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวนี้ อีกทั้งเจ้าตัวยังเผยอีกว่า รายได้ขึ้นอยู่กับผลงานว่ายอดวิวเยอะ หรือแบรนด์สปอนเซอร์เยอะ ส่วนตัวต่อเดือนมีค่าใช้จ่ายหลักล้าน ก็ต้องหาให้ได้มากกว่านั้น จริงๆขึ้นอยู่กับครีเอเตอร์ว่าเขามีผลงานเป็นอย่างไร สปอนเซอร์เป็นอย่างไร บางคนอาจจะมียอดวิวเยอะ ก็ได้รายได้จากยอดวิว บางคนอาจจะมีแบรนด์สปอนเซอร์เยอะ อย่างตัวผมเองมีค่าใช้จ่าย เพราะผมเป็นทีมใหญ่ มีมากกว่า 20 คน ค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็มากกว่าหลักล้านอยู่แล้ว รายได้ผมก็จำเป็นต้องมากกว่านั้นครับ เพื่อให้ support กับสิ่งที่ทำได้